ชมโคมไฟเจ้า เออพอหอยมันกัดนี่งัวนี่ นี่งัวกัดตึงนั่นนะเจ้านี่พอดู
เอาไว้ดีๆเฮ็ดดีๆวันไหน
อืมนี่ก็แม่นเจ้าพอเด้อ กองกัดไฟก็ช็อตเลยไฟดับเลย ก็จะปากันมาซ่อมเจ้า อากาศมันหนาวขนาดละมาซ่อมมาได้แล้วงัวมันหนาว งัวมันหนาวมันเย็น พี่ต้นอย่าต่อเสียมกันยัง
เชื่อมตัวเนี่ย งัดให้หูดังนี่
<laughs> เนี่ยเจ้า เสียมเข้าไป <laughs> ติดบ่ติด
ก็สิติดตั้งสิซอดแล้ว
<laughs> แม่นหมดเลยดิข้างหลังนี่นี่ นี่ยังไม่ได้ไปซ่อพักปุ่นเด้อ เดี๋ยวซ่อมาก่อน
เอาบ่ได้เลยนี่ บ่ได้บ่ได้ มันมีตัว
สุพรรณก็ซ้อซ้อเอาอันตีบดีอะเจ้า เอามาหมดน่ะเนาะเอามาแปลงสายแปลงยังมันเรียบร้อยก่อนนะเจ้าเคลียร์โคมไฟให้มันได้หลายๆอันนะเจ้าเพราะว่ามันเข้าหนาวแล้วหิมะก็เริ่มลงแล้วนะเจ้ามาเดี๋ยวนี้อากาศหนาวขนาดนั้นก็เจ้าหนาวมือจะโดนปวดมือซัวๆเจ้า หลอดเนี่ยเวลาถ้าเรา สูบเข้าไปนะเจ้าถ้าตามไว้สักสี่ห้าวินาทีไปยกพอยังห้อนเลยนะ เสร็จก่อนเนาะหลอดนี่ เอามาลุ้นกันเนาะ แทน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 เต้ สุดยอดเลยเฮ้ยสุพรรณนี่ สุพรรณนี่สุดยอดเหมือนกันนะ ทำได้ทุกอย่างแล้วเนี่ย อันแน่อะไรที่สุพรรณทำไม่ได้เก่งจุงเบย เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอันแล้วนะเจ้าตีสุพรรณซ่อมไว้เนาะอาจจะบ่ได้ ถ่ายคลิปไว้นะเจ้าเพราะว่าโคมไฟแต่ละอันบางทีมันก็ เนี่ยเจ้ามันจะกัดช่วงนี้ช่วงนี้นะเจ้าแล้วแต่เนาะบางอันก็ พอเจ้า เนี่ยมันกัดมันอย่างเนาะบางอันก็ยาวนะเจ้าบางอันก็สายยาวบางอันก็เหลือสั้นนะเจ้า สุพรรณก็ โอ้เดี๋ยวเจ้าหลายหลายอันดีสุพรรณ เนี่ยนะหลายอันขนาดนั้นเลยเจ้า สุพรรณก็จะซ่อมไว้เนาะเพราะว่า เดี๋ยวอากาศหนาวแล้วนะเจ้าหัวน้อยมันหนาวเนาะเจ้าเนาะ หัวน้อยมันหนาวกี้สุพรรณก็เอามาไว้เพ่หลายอยู่เจ้า อันนี้ก็หลายหลายเจ้านี่นะ สุพรรณเสกสายไฟยังเรียบร้อยแล้วนะเจ้าติดหมดแล้วนะเจ้า อันนี้ก็แม่นนี่ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เวลางัวเกิดมาก็จะมีไฟตามมือแบบนี้แหละเจ้าเวลางัวมันหนาวมันก็จะนอนใต้ปื้นไฟเนี่ยเจ้า เพื่อความอบอุ่นของมันเนาะมันก็จะหู้เรื่องของมันเองนะเจ้ามันก็จะเข้าไปอยู่ตีอุ่นๆนะเจ้า ขอบคุณมากๆเด้อเจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมฝากผลงานของสุพรรณด้วยเด้อเจ้า สุพรรณก็เรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> สุพรรณก็จะไปกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ ซอกกินข้าวกินน้ำก่อนนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ ขอบคุณนักๆหลายๆเจ้า บ๊ายบาย <laughs>